เอาละครับผมสวัสดีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม Teaser ของ Bitkub Metaverse Teaser นะครับผม Teaser Teaser ของ The Monk Studio นะครับผมสตูดิโอยักษ์ใหญ่ของคนไทยอีกอันหนึ่งนะครับผม ต้องยอมรับนะครับผมว่า อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะครับผมแต่ผมอยากจะให้ดูนะครับผมรูปแบบในการที่จะเข้าถึงนะครับผมของตัว Metaverse นะครับผม แน่นอนนะฮะหลายคนก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไอตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าที่น่าสนใจนะครับผมผมบอกเลยนะครับผมว่าตัว X RB Galaxy ค่อนข้างจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับตัวผมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เราเราก็มองหลายๆอย่างนะว่าเฮ้ยถ้ามันทำได้ระดับนั้นนะครับผมในระดับเกมที่ พยายามให้คนเข้าถึงนะครับผมพยายามให้คน ร่วมสนุกนะครับพยายามให้คน มีกิจกรรมเพิ่มนะครับผมผมก็ยังมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเติบโตไปได้นะครับผมมีส่งท้ายปีในเวอร์ชัน ศูนย์จุดหก นะครับผมฉบับอัปเดตนะครับผมแน่นอนนะครับผมในรายละเอียดนะครับผมที่มีคน
แต่ถามว่าเอ๊ะเขาหนึ่งเขารู้อนาคตอะไอ้
เอามาพัฒนาต่อเนื่องนะครับผมเนี่ย ก็จะมี
เข้า
หลายๆส่วนนะครับผมที่เกิดขึ้นสามารถเข้าไปดูได้แหละผมสอนสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าเฮ้ยจะมีให้เราเล่นหลากหลายนะครับผมมีฟาร์มนะครับผมมีพื้นที่นะครับผมมีอา land นั่นแหละครับผมอย่างที่เรารู้กันนะครับร้านค้านะครับผม ระยะทางที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนกับเป็นการ เพิ่มพื้นที่ในการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่ได้แบบไกลมากๆนะครับผมแบบพื้นที่จริงๆนะแบบ sandbox อย่างนั้นนะครับผม แน่นอนนะครับผมในส่วนของ white paper นะครับผมซึ่งค้างกูค้างอยู่หน้านี่แหละแป๊บนึงนะครับ white paper นะครับผมซึ่งอัปเดตจากครั้งก่อนนะครับผมเยอะพอสมควรเลยนะ ถามว่าดีไหมดีครับผมชมชอบนะแต่แน่นอนนะครับผมในลักษณะของ tokenomics ที่เกิดขึ้น Play to Earn ที่เกิดขึ้นนะครับเรายังไม่สามารถตอบได้ว่าเกมนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถึงบอกถึงจะบอกเป็น Metaverse ก็เถอะแต่แน่นอนนะฮะหลังจากที่ บิลเกตนะครับผม บิลเกตได้กล่าวมานะครับผมในงานงานหนึ่งนะ บอกว่าเฮ้ย Metaverse อ่ะมันไม่ใช่ the success นะครับผมหรือก็คือไม่ใช่สิ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ เอ ไอ ต่างหากที่จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับโลกนวัตกรรมอย่างถาวรนะครับนั่นแหละครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมชอบนะหลายคนคงจะเคยเล่น Chat จี พี ที นะครับหรือยังไม่เคยเล่นลองไปใช้นะครับผมอันนี้ผมอยากให้คุณลองใช้ดูนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับเปลี่ยนจนแบบ ผมรู้สึกว่ามันสามารถที่จะแทนคนแทนคนคนหนึ่งแทนคนสองคนได้อย่างสบายๆนะครับผมแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดผมอยากให้คุณพัฒนาตัวเองนะครับเพิ่มมากขึ้นคือคุณอาจจะไม่ได้สามารถแข่งขันกับ เอ ไอ ได้แบบเต็มร้อยแบบนั้นแต่คุณสามารถใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับผมอันนี้ก็มาพูดเสริมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องพูดในส่วนนี้ด้วยไม่เกี่ยวข้องกัน แน่นอน XRB Galaxy อาจจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่ ถูกพูดถึงและถูกใช้งานในลักษณะการใช้งานจริงๆ ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่จะ success ไหม อยู่ที่ว่าคนจะเข้าถึงมันง่ายแค่ไหน นั่นแหละครับผมเป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง Bitkub ทาง Monk Studio ถึงจะออกแบบสวยขนาดไหน เกม work ไหม หรือดีขนาดไหน ถ้าคนเข้าถึงไม่สามารถเข้าถึงมันได้อย่างง่ายดาย คนใช้งานก็จะน้อยลงนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ